พระอภัยมณี กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในแผ่นดินสยาม มีเจ้าชายพระองค์หนึ่ง นามว่าพระอภัยมณี พระองค์ไม่ได้ร่ำเรียนศิลปะการต่อสู้ด้วยดาบ แต่ศึกษาวิชาเป่าปี่วิเศษ อันมีมนต์ขลัง ปี่ของพระองค์สามารถสะกดสัตว์ร้าย กล่อมศัตรูให้นอนหลับ หรือแม้แต่ปลิดชีพด้วยทำนองโศก วันหนึ่ง ระหว่างการเดินทางในท้องทะเล พระองค์ถูกนางยักษ์ทะเลจับตัวไป เพราะนางตกหลุมรักพระองค์ แม้นางจะเป็นยักษ์ แต่นางก็แปลงกายเป็นหญิงสาวงาม เพื่อเอาชนะใจพระองค์ พระอภัยอยู่กับนางยักษ์หลายปี และมีบุตรชายด้วยกัน ชื่อว่าสินสมุทร วันหนึ่ง พระอภัยมณีได้รู้ความจริงว่านางเป็นยักษ์ จึงหลบหนีออกมาพร้อมลูกชายสินสมุทรด้วยความช่วยเหลือจากนางเงือก พวกเขาเดินทางไปยังเกาะอันสงบสุข นางยักษ์เสียใจและโกรธแค้นติดตามไป แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ ต่อมาพระอภัยได้พบกับพระธิดาสุวรรณมาลี สตรีผู้เฉลียวฉลาดและสูงศักดิ์ ทั้งสองตกหลุมรักกัน และสันติสุขก็กลับคืนสู่แผ่นดิน สินสมุทรเติบโตเป็นเจ้าชายผู้กล้าหาญและใจดี ส่วนพระอภัยยังใช้ปี่วิเศษช่วยเหลือผู้บริสุทธิ์ต่อไป คติสอนใจ พลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่แค่ในกำลัง แต่รวมถึงปัญญา ดนตรี และความเมตตา